ช่วงปีใหม่แบบนี้หลายกระทรวงเขาก็มีของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้พาไปดูของขวัญของกระทรวงพาณิชย์ครับที่มีของขวัญมอบให้กับคนไทยเช่นกันโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง
ค่ะ
Facebook อวยพรปีใหม่คนไทยและเตรียมมอบของขวัญให้คนไทย 6 ชิ้นด้วยกันครับพร้อมผลักดันนโยบายเศรษฐกิจให้ตอบโจทย์การเติบโตของประเทศเพื่อคนไทยทุกคน นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับพิชัยนริพพันธ์อวยพรปีใหม่ให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศครับนอกจากนี้ยังระบุได้ว่าทีมกระทรวงพาณิชย์ขอมอบของขวัญปีใหม่ให้คนไทย 6 ชิ้นที่เป็นสำเร็จของคนเศรษฐกิจไทยนะครับของขวัญทั้ง 6 ชิ้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างลองไปไล่เรียงกันนะครับเป็นของขวัญที่เรียกว่าทำแล้วสำเร็จแล้วนะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
ค่ะ อืม
อย่างแรกก็คือความสำเร็จของ FTA ไทย EFTA ที่ปิดดีลสำเร็จและจะลงนามกันในวันที่ 23 มกราคม 2568 นี้ที่เมืองดาวอส สวิตเซอร์แลนด์ครับจะช่วยกระตุ้นให้หลายประเทศอยากมี FTA กับไทย เช่น EU เกาหลีใต้ UK นะครับและสหราชอาณาจักร แคนาดา รวมถึงช่วยผู้ประกอบการของไทยให้ส่งออกได้มากขึ้นด้วย หรือว่าจะเป็นการส่งออกที่ดีต่อเนื่องตลอดปี 2567 ครับตั้งเป้าโตคือ 1-2% แต่ 11 เดือนแรกเนี่ยโตถึง 5.1% โดยเฉพาะพฤศจิกายนเดือนเดียวเนี่ยโต 8.2% แล้วก็เป็นบวกต่อเนื่อง 5 เดือนนะครับ ปีนี้ส่งออกเนี่ยทะลุเป้ามีโอกาสโตประมาณ 5% อย่างแน่นอนนะครับ และก็จะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยมูลค่ากว่า 10 ล้านล้านบาทและสำหรับปี 2568 ปีนี้แหละนะครับ แนวโน้มดีตั้งเป้าโต 2-3% และจะมีการส่งออกสินค้า S-Curve ในอุตสาหกรรมใหม่ๆ เช่น PCB ด้วย
นอกจากเรื่องของการส่งออกแล้วนะคะ ยังเป็นปีทองสินค้าเกษตรด้วย ราคาพืชหลักพืชรองเนี่ยเพิ่ม 23% ในปีนี้ค่ะ มาตรการก็จะเข้มข้นขึ้น การส่งออกข้าวหอมมะลิไทย 11 เดือนแรกปี 2567 ภาพรวมเนี่ยโตถึง 14.1% ไปตลาดอเมริกาโต 20.1% ฮ่องกงโต 2.2% และสิงคโปร์โต 6.5% ค่ะ ส่วนการแก้ปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพจากต่างประเทศนะคะก็มีการตั้งอนุกรรมการ 2 คณะ โดยให้ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ดูแล มีการหารือกับทูตจีนกับ 16 หน่วยงานอย่างเช่น อย.มอก.สคป.ตำรวจศุลกากร ที่ผ่านมาก็มีการปราบปรามปัญหาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพจากต่างประเทศอย่างเข้มงวดค่ะทางนี้การนำเข้าสินค้าจากจีนผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซตั้งแต่ใช้มาตรการลดลง 27% เหลือเฉลี่ยเดือนละ 2,279 ล้านบาทจากเดิม เฉลี่ยเดือนละ 3,112 ล้านบาทค่ะ ส่วนการแก้ไขปัญหานอมินีนะคะสั่งการให้มีการตรวจสอบปราบปรามดำเนินคดีไปตรวจสอบนิติบุคคลที่กระทำความผิดนอมินีระหว่างวันที่ 1 กันยายนถึง 4 ธันวาคมที่ผ่านมารวม 747 รายค่ะ เป็นมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณกว่า 10,000 ล้านบาท รวมถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส ช่วยลดต้นทุนผู้ประกอบการ เพิ่มพื้นที่ขาย แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ
และในปีนี้ครับ 2568 กระทรวงพาณิชย์จะสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่อเนื่องนะครับ โดยรัฐบาลการนำของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรครับได้กำหนดทิศทางของนโยบายเศรษฐกิจไว้อย่างชัดเจนให้กับภาครัฐและเอกชน ผู้ประกอบการไทยทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด พร้อมผลักดันนโยบายเศรษฐกิจให้ตอบโจทย์การเติบโตของประเทศเพื่อคนไทยทุกคน
ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าเราจะมา ในสิ่งที่ถูกทางแล้วท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจนะท่านเชื่อว่าก็กำชับมาตลอดนะครับผมเชื่อว่าในการนำของท่านเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจเราเจริญรุ่งเรืองได้แน่นอนครับขอยืนยันครับ